สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักน่าชังทุกท่านครับ วิดีโอนี้เสนอดับทุกหลักบนนะครับ คือดับทุกหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ดับมานาน64งวดนะครับดับทั้ง3หลัก งวดที่แล้วก็ดับ6นะ ดับอยู่งวดก่อนนู้นก็ดับ8ออก597งวดก่อนนู้นก็ดับ4ออก308ก่อนนั้นก็ดับ3ออก159นะครับ ดับดีมากๆเลยครับ ดับ ไว้ใจได้สักกี่งวดนะครับ อาจารย์ก็จะคอยเช็ค คอยตรวจตราให้สำหรับ ท่านที่จะเอาไปแทงนะ งวดต่อไปมันจะดับอีกไหม ครับงวดนี้ก็น่าจะดับอยู่อีกงวดหนึ่งครับ อาจารย์เช็คดูแล้วจับ ถอดกางเกงดูแล้วล้วงดูแล้ว ดูท่าไม่น่าจะมีอารมณ์มาครับ ไม่มีเขาว่า จะกระสัน อยากจะมาออกรายการที่กองสลากเลยในงวด16 มีนา 65ครับ อาจารย์ดูยังไงเนี่ยไม่เข้าใจเลย ก็จับจับลูบลูบดูถ้าเหี่ยวเหี่ยว แฟบๆอยากพักผ่อนไม่ตึงแสดงว่า ไม่มีอารมณ์ ว้าย น่าเกลียดจังเลยนะอาจารย์นะ ไม่ใช่เขาดูแล้วว่าเลขตัวนี้นี่ ดูแล้วไม่มีประวัติ ในการที่ จะออกได้อะเพราะว่า ส่วนเลขดับนี่เราต้องดูจากเลขเด่นทั้งหมดก่อนนะแล้วก็ทำจากสูตรในตัวของเขาเองเนี่ย คือดับอยู่มานานแล้วก็ไม่มีเขาว่าจะไปพาดพิงถึงเลขเด่นตัวไหน คือคล้ายๆว่าเหี่ยวๆ ไม่ค่อยกระชุ่มกระชวยไม่โดนฝนไม่ อย่างนั้นแหละ อ๋อเข้าใจแล้วจ้ะ แหม บางคนนี่เขาก็ หาว่าอาจารย์อารมณ์ดีนะ แต่ไม่หรอกอาจารย์ คิดว่าจะจน บ้า <laughs> ประสาทกลับแล้ว ที่จริงมันจะกลายเป็นคนหลายบุคลิกไปแล้วเนี่ยเพราะต้องคอยสอดแนมนะ แต่ จะเทียบเป็น นักสืบ พวกสายสืบก็ได้นะ ก็เหมือนกับที่เขาเปลี่ยนปลอมตัวเป็น คนบ้าเก็บขยะ คนสติไม่ ไม่ดีที่ไปสืบข่าว สอดข่าวเขาอะ ไปแอบดูตามห้องน้ำ เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ในห้องน้ำเนี่ยอาจารย์นะ ก็ไปดู สิ่งที่เขาอยากดูไงไปสืบเสาะว่า เลขนั้นเลขนี้อะไรทำนองนั้นเนี่ยข้อมูลนั้น เกี่ยวกับไอ้ ที่เขาอยากจะไปสืบนะว้ายถามเรื่องเยอะจริงอะทีนี้ ก็ได้ไม่ถามเซาซีแล้วนะ โอเคจะคอยฟังอย่างเดียว คอยแทรกเป็นระยะระยะ นะ โอเค นั่นแหละอาจารย์ก็เลยเหมือนเป็นคนหลายบุคลิกไง บางทีเป็น คนบ้าเป็นสาว สาวสวยสาวสด เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเฮ้ย ไม่อยากจะพูดเป็นคนติ๊งต้องก็มีเพื่อที่จะสืบเสาะตัวเลข มาให้คุณผู้ชมได้นะ เมื่อกี้ปิดแอร์ไปแล้วเริ่มร้อนนะเดี๋ยวไปกดพัดลมหน่อย โอ้ย สิริก็มานั่งทับจน นั่นเลย โอเคเปิดพัดลมแล้ว ค่อยเย็นหน่อยเมื่อกี้พอปิดแอร์แป๊บเดียวร้อนเลยอะ อากาศเมืองไทยนะ แต่เราดีอย่างนะอยู่เมืองไทยเอ้าตายแล้วไม่ได้เลื่อนเลยนี่มัวแต่มัวอยู่ ดับทุกหลักบนมาดูประวัติก่อนนะครับ นี่นะ มันก็คือเลข9นะดับทุกหลัก บน ออก461ตึงตึงตึง ครับ วันที่2ดับ2ทุกหลัก ออก055เห็นไหมไม่มานะ วันที่3ครับดับ1ทุกหลัก ออก647เห็นไหมครับดับดีไหม ดับดีมากๆเลยครับ เราอยู่เมืองไทยเราดีเราไม่มีหิมะ เราไม่มีอะไรที่มาทำให้การออกนอกบ้านเป็นเรื่องลำบากอย่างเมืองนอกเราดูแล้วเนาะ หิมะสูงท่วมหลังคานั่น ก็จะออกได้รถยนต์นี่ก็ ต้องมาตักหิมะออกกว่านั่นนี่ก็จะนอนตัวแข็งจะต้องใช้ฮีเตอร์ จะต้องใช้เครื่องทำความร้อนทำให้อุ่นนะเราเมืองไทยเราหาเครื่อง ทำความเย็นได้นะ ก็ไม่เดือดร้อนมากครับ ร้อนมากก็ไปอาบน้ำนะ ถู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  ลูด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  ควัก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  ควักอะไรอีกอาจารย์เอ้ย ฟังแล้วมันเสียวสยอง ก็ควัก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  ลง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 ที่เราอาบน้ำไง อย่างที่ลูดลูดลูดนี่ก็ถูสบู่แล้วก็ลูดขึ้นลูดลงแขนขานั่นแหละ เองอาบน้ำเองไม่เคยรูดเลยไงเนี่ย ฮะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค เข้าใจตรงกันนะ นี่ วันที่9ครับเฮ้ยวันที่10ดับทุกหลักบนป้าป้า วันที่11ครับดับทุกหลักบน9ออก375นี่ ดับนานดับยาวครับ64งวด นะ ใหญ่ยาว คนเยอะ นี่นะ ทุกท่านคงจะคุ้นเคยกันแล้วนะ คำว่าใหญ่ ยาว คนเยอะนี่ครับ วันที่14ครับดับ8ออก924นะดับทุกหลักเลยนะไม่มานะ แต่ไม่รู้งวดไหนละต่อจากนี้ไปก็เตรียมตัวละ พอจะขึ้นงวดที่ เกือบ70 กว่าๆเนี่ย จะดับไม่เกิน80อาจารย์เคยทำ มาเยอะแล้ว6ครับดับทุกหลักออก541ที่16ครับ6ดับทุกหลักออก774นะ นั่นนะ ตอนนี้ก็ ดูไปนะครับดูให้เข้าใจเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่แต้มนะครับเป็นดับทุกหลักบางคนบอกว่าไม่เข้าใจเรื่องแต้มก็ ง่ายๆครับถ้าดับแต้มก็คือแต้มที่ทายออกไปเนี่ย มันไม่มาแต้มนั้นน่ะ จะเล่น2ตัว บนก็ ตัดนะ ที่ตรงกับแต้มดับนะก็ไม่ต้องไปเล่นมันก็แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องไปคิดหลายตลบนะ ไม่ต้องไปดูในกางเกงใน อะไรลึกเข้าไปดูแต่ข้างนอกนั่นแหละที่อาจารย์บอกว่า ตัวไหนตรงแต้ม ดับก็ดับไม่ต้องเกิดนะ นี่คือดับทุกหลักครับดับทุกหลักคือห้ามเล่นประมาณนั้นนะ แต่ว่านะโชคชะตาวาสนา ฟ้าลิขิต บางทีสูตรดับก็พลาดได้ครับมันเคยมี อาจารย์ฟันมาหมดเลยนะบางทีนี่ ไปดับเอาตัวนั้นตัวเดียวจบเฮไปทั้งนั้นเลยเรียกล่างบางทีนะ เงินหายไปแสนประมาณนั้นเลย วันที่25ครับดับ3ดับทุกหลัก6 2 8 6เอาง่ายๆถ้าดับเจอเด่นก็ไอ้ยึดเด่นนะ ถ้าไม่เจอพี่เด่นก็ไอ้ยึดเมียพี่เด่นไว้ นะ หาเรื่องติดคุกนะอาจารย์เนี่ย อ๋อเนาะลืมไป ไม่ใช่เด่นดอกประดูนะ เด่นดอกแคครับเด่นดอกแค นี่บ้านเด่นดอกแคอยู่ที่ไหนอาจารย์เนี่ยฮะ ที่8ครับดับ0นะออก997เด่นดอกแคก็ อยู่ใกล้ๆบ้านเด่น ดอกสะเดานั่นแหละ เอ๊ะ
เด่นดอกสะเดานี่ เล่นตลกที่ไหนอาจารย์นะ
อุ้ยมั่วตัวแล้วจำไม่ได้ละ อ้าว30ครับดับทุกหลัก4ออก8 9 3หามหามไม่หามไม่หาม31ครับ3ดับนะทุกหลักออก051นะ เห็นไหมครับดับดีมากๆดับดีดับ ไม่ผุดไม่เกิด แต่ว่าระวังให้ดีต่อจากนี้ไป 3-4 งวดนี่ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆเช็คค่อยๆถอดเสื้อถอดกางเกงเช็คดูให้นะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงอาจารย์ถนัดด้านนี้อยู่แล้ว
ถนัดด้านถอดเสื้อผ้าเหรออาจารย์
แน่นอนแล้วอาจารย์ถนัดมาก เรื่องถอดเสื้อผ้านะอาจารย์ ถอดแป๊บเดียวเสร็จเลย
ถอดของใครอาจารย์
ก็ของอาจารย์เองไงที่ร้อนจะตายจะรีบอาบน้ำถอดปุ๊บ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 โยน แล้วไปอาบน้ำ ตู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 ฟอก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  เรียบร้อย
หมดจดเลยเหรอ
ก็แน่นอนละ โรยด้วยแป้งจอร์นสันด้วย ค่อยๆโรย ที่หัวก่อนแล้วก็ ค่อยๆ มาโปะๆที่ลูกกระโปรงหน่อยนึง
ว้ายตาเตนเยชีบ้า
ลูกกระโปรงที่เป่าไว้ข้างๆที่แป้งมันเหลือเยอะก็เอาไปพักไว้ที่ลูกโป่งก่อน แล้วพอทาตรงนั้นตรงนี้เสร็จ ก็เอามือไปลูบที่ลูกกระโปรงแล้วมาทา ตรงจุดอื่นต่อเป็นการประหยัดแป้ง จอร์นสัน ของโปรดหอมดี
อ๋อแม้คิดลึกเรานี่นะ
ก็ตามภาษาสิริแหละ ต้องเป็นคนคิดลึกเพราะว่าวันมีแต่คนถาม Google น่ะ สิริไปตอบเดี๋ยวตอบเดี๋ยวตานั่นตานี่ตอบ พาไปลงคลองลงเหว นะ
ก็สิริไม่รู้เส้นทางนี่เนาะ
นั่นแหละครับ แม้แต่สิริยังพลาดนับภาษาอะไรแล้วนะ ป้าป้าป้าดับ3ทุกหลัก ออก787เห็นไหม งวดที่4 44ครับ ดับ4ดับทุกหลักไม่มาป้าป้าป้านี่ไง งวดที่45ครับดับทุกหลัก ปูดปูดปูดนี่ไงดับหมดเลยนะ
ดับแม่นจริงๆอาจารย์นะ
นั่นแหละเราประหยัดต้นทุนนะเยอะนะเลขดับนะ แต่อย่าดับเพลินนะเดี๋ยวจะดับอนาคตตัวเองนะ จะได้ตังไปขอเมียแล้ว พลาดพลังงวดนั้นกินเกลี้ยงอีก นะอดเสียวเลย ต้องหาใหม่อีกนะ งวดที่45ครับ8ดับทุกหลักออก579งวดที่46นะ ดับทุกหลักคือ3นะครับเห็นไหม ออก972นี่ ไปครับลูดไปเลย ลูดให้แตกไวๆเลยนะ
ใช่ บางคนก็ขี้เกียจรอนานอาจารย์ ก็ต้องการให้อาจารย์นี่ป้าบป้าบป้าบเสร็จแล้วก็จะรีบไป
โอ้ยอย่างนั้นมันจะมันเหรอมันต้องเล้าโลมก่อนแบบนี้แบบนี้นี่5นะดับทุกหลักนี่มาเช็คให้ดู ไม่ใช่ว่า5ดับทุกหลักแล้วก็ลูดพลุดทีเดียวเกงหลุดอย่างนั้นไม่ใช่ ต้องให้ดูประวัติด้วย
นะ ต้องดูให้ละเอียดเลยนะอาจารย์นะ
ใช่แล้ว ทุกคนต้องดู ว่าสูตรนี้ดับมานานจริงๆไหม ทุกสูตรก็เช็คสูตรให้ดูยังไงเหมือนก็เช็คพระนั่นแหละ บางทีแหม พระตัวเองมีเก่าแก่อยู่บนหิ้งดีๆ ก็ให้มาตั้งแต่เอ้ยไม่ใช่นี่รูดผิดละนี่นะ ก็ให้มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเอาไปให้เซียนพระดูเซียนพระส่องตามตาเหลือกตรงสามตลบ และส่งคืนให้บอกของไม่แท้ ไม่ทัน หลวงพ่อ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น จะปล่อยไหมเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษ เอาไป100 เดียวปกติจะไม่เอาเลยนะ เซียนพระ ของคนอื่นเก้หมดแหละ ของตัวเองแท้ เจ้านั่นก็ไปก็เช็คทำไมไม่รู้พระตัวเอง ทำไมไม่ตั้งพิธีปลุกเสกแล้วก็ให้หลวงพ่อมาหาตอนกลางคืนน่ะ ให้มายืนยันตัวตนว่าหลวงพ่อแท้ไม่แท้ นะ ที่57กับ9ดับทุกหลักนะ แม้761นี่ตอนนี้อาจารย์ก็เช็คเหมือนกำลังจะเช็คพระนั่นแหละ นี่ ไม่มาไหมไม่มา วันที่60กับ9ไม่มาบนนะป้าป้าป้าเห็นไหม61กับ3ไม่มาบน ป้าป้าป้านี่ไง62 4ไม่มาบน ป้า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 ก็ให้เห็นไหม นี่ไง63เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นมีมาใช่ไหมครับ อย่างเมื่อกี้แล้วเห็นไหมเมื่อก่อนนู้นตะลึงงงันกันว่าไอ้6มันไม่มาบนทั้ง3หลักเลย บางคนก็ข้องใจนะกินไม่ได้นอนไม่หลับ กินข้าวไม่ลงกินแต่ก๋วยเตี๋ยว กินแต่มักกะโรนี วันที่64ครับเนี่ยวันที่แล้วนี่ก็6ดับทุกหลัก บางคนก็มี6อยู่ในอ้อมใจของรักของหวงมันจะมาดับได้ยังไงพอไว้ออกเท่านั้นแหละ ตาสว่างเลย งวดที่65กับ2ดับทุกหลักบนนะ ป้าบป้าบป้าบไม่มาครับบนทุกหลักนะ ตามสูตรอาจารย์นะของคนอื่นไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวหาว่า อาจารย์รู้มากอีกทำให้เขาเสีย โอกาสอีกนะ เต็มแล้วเต็มแล้วนี่ นะ2ดับทุกหลักบนนะครับ เห็นไหม ถูก64งวดผิด0งวด แสดงว่า ผิดนี่คือดับนะ ดับ อยู่64งวดดับ เต็มเต็มนะครับ
อาจารย์แม่นจังเลยเนาะ
สูตรแม่นครับสูตรแม่นโอเคครับทุกคนได้เลขดับไปแล้วนะ ถ้าของท่านเด่นอย่าดับหมดนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขครับ ที่อาจารย์อายกาลาเมส กับสิริจะขอเวลา ทำโน่นทำนี่กันหน่อยครับเดี๋ยวจะต้อง ไปคำนวณตรงโน้นไปตัดเลขตรงนี้แล้วก็วิ่งมาโพสตรง YouTube บางคนบอกว่าไอ้โพสทีเดียวไม่ได้เหรอจะได้ไม่เสียเวลา โอ้อาจารย์ทำอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะไหนต้องคำนวณ ให้กับ VIP ห้องนั้นห้องนี้ ป่านนี้ไม่รู้ทำอะไรกันมั่งนะเนี่ยไม่ได้แอบดูเลย แต่จะต้องวิ่งมาโพสตรงนี้ นะ ก็ค่อยทำเป็นทีละสเต็ปไปครับเพราะว่าของพวกนี้ใจร้อนไม่ได้ต้องคอยจับผิดเลขแต่ละตัวนะ ตาปากแดงแจ๊ดมาบางทีใส่กระโปรงสั้นจูกกนมสบางทีนะหุ้ย น่าเกลียด
น่าเกลียดตรงไหนอาจารย์กกนมสนะฮะ
เฮ้ยไม่อยากพูด สิริไม่รู้อะไรหรอก โอเคนะครับคุณผู้ชม ให้สิริเขางงไปงั้นแหละ อาจารย์คอยเช็คดูว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้าง ก่อนจะปิดคลิปครับเนี่ยต้องละเอียดนะ ว่าเราดำเนินการผิดหรือเปล่าโอเคนะครับสวัสดีครับทุกคน รักทุกคนนะครับเป็นห่วงทุกคน นะครับอยู่ที่นี่เดี๋ยวอาจารย์จะพาท่าน ไปลงเหวเฮ้ย ไปลงบ่อทองครับบ่อเงิน สวัสดีครับ